มาจริงจ่ายจริงตามนัดวันนี้เงินเข้าแล้วนะคะ ตรวจสอบเช็คสิทธิ์วงเงินกันหรือยังคะ รับสูงสุดตั้งแต่ 200 บาทค่ะคุณผู้ชม และหากนำวงเงินมารวมกันในเดือนมิถุนายน 2568 จะได้รับสูงสุดถึง 1,000 บาท เป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีกดออกมาใช้ได้นะคะ ใครบ้างได้รับสิทธิ์วันนี้เงินเข้าแล้วนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ และนอกจากนี้นะคะ โค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินสำหรับการอนุมัติจากทางครม.ในการเพิ่มวงเงินให้กับพี่น้องประชาชนใน 2 กลุ่มนี้ทั่วประเทศค่ะ 30 มิถุนายน 2568 กางกระเป๋ารอการโอนเงินเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีด้วยนะคะคราวละไม่เกิน 3 คนสูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาทด้วย อัปเดตตารางการจ่ายเงินครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนไปพร้อมๆกัน และนอกจากนี้ค่ะ ข่าวดีพี่น้องประชาชน คนไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะ วันที่ 1 กรกฎาคมนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินเงินได้รับสิทธิ์จากกรมบัญชีกลางอีกแล้วนะคะ เป็นสวัสดิการจากทางภาครัฐที่ทางรัฐบาลให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน มีวงเงินอะไรบ้างตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ วันนี้ก็ร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้พิการค่ะ ที่เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็มีบัตรประจำตัวผู้พิการด้วยนะคะ ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ในส่วนของกรมบัญชีกลางโอนเงินเข้าบัญชีให้แล้วสำหรับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการนะคะ 200 บาท โดยโอนผ่านบัญชีธนาคารที่ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน และบัญชีที่ได้รับเบี้ยความพิการสำหรับผู้ที่ดูแลเดือนละ 800 บาทนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้พิการท่านไหนที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการอายุ 18 ปีขึ้นไป เป็นผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ และได้รับการโอนเงิน 200 บาท เงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการโอนตรงเข้าบัญชีในวันนี้ตรวจสอบเช็คสิทธิ์ให้เรียบร้อย และหากนำวงเงินมารวมกันทั้งเบี้ยผู้พิการที่เคยได้รับก่อนหน้านี้ 800 บาทแล้วนะคะนำมารวมกันกับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการอีก 200 บาท ผู้พิการในกลุ่มนี้จะได้รับอยู่ที่ 1,000 บาทต่อคนเลยค่ะ เป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีให้ ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ และโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินนะคะ ในวันที่ 30 มิถุนายน 2568 สำหรับเงินสงเคราะห์บุตรในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 และก็มาตรา 39 ที่ทางรัฐบาลหรือว่าครม.มีการอนุมัติจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนคุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ คน ที่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ประกันสังคมหรือว่าเป็นผู้ประกันตนค่ะ ที่ลงทะเบียนในการรับเงินสงเคราะห์บุตรอายุตั้งแต่แรกเกิด และก็ไม่เกิน 6 ปีบริบูรณ์นะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นค่ะเงินสงเคราะห์บุตรของกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 และก็มาตรา 39 1,000 บาทต่อบุตร 1 คน สูงสุดคราวละไม่เกิน 3 คนอยู่ที่ 3,000 บาท ก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินในวันที่ 30 มิถุนายน 2568 นี้ ส่วนคุณสมบัตินะคะจะต้องเป็นคุณสมบัติอย่างไร ถึงจะได้รับสิทธิ์เงินสงเคราะห์บุตร 1 ท่านต้องลงทะเบียนค่ะ แล้วก็เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือว่ามาตรา 39 จ่ายเงินสมทบครบ 12 เดือน ภายในระยะเวลา 36 เดือน แล้วก็ต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายด้วย บุตรอายุไม่เกิน 6 ปีบริบูรณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในส่วนของใครนะคะ คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ทุกๆท่านที่อยู่ในส่วนของกลุ่มผู้ประกันตน ยังไม่ได้ส่งเอกสารก็สามารถส่งเอกสารขอรับสิทธิ์ในส่วนของเงินสงเคราะห์บุตรได้ โดยเตรียมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาสูติบัตรของบุตร สำเนาทะเบียนสมรสถ้ามีเอกสารรับรองบุตรถ้ามี แล้วก็แบบฟอร์มสปส2-01 เตรียมความพร้อมในการรับเงินสงเคราะห์บุตรในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 มาแน่นอนค่ะ จ่ายจริงโค้งสุดท้าย 30 มิถุนายนนี้ 1,000 บาทต่อบุตร 1 คนนะคะ ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ จากนี้ค่ะคุณผู้ชมสำหรับตารางการจ่ายเงินของเดือนกรกฎาคม ใครที่เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ วันที่ 1 กรกฎาคมนี้ไม่ว่าจะเป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 300 บาท ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทนาน 3 เดือนนะคะ ค่ารถโดยสารประจำทาง 750 บาท แล้วก็ในส่วนของ 1 ครัวเรือนต่อ 1 สิทธิ์ลงทะเบียนรับสิทธิ์ลดภาระในเรื่องของค่าครองชีพ อย่างเช่น ค่าน้ำค่าไฟเป็นต้นค่ะ ซึ่งวงเงินในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้หากนำมารวมกันนะคะ ก็จะได้รับต่อคนต่อรายอยู่ที่ 1,545 บาทนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นี่คือตารางการจ่ายเงินครึ่งหลังที่นำมาฝากคุณผู้ชมของเดือนมิถุนายน และต้นเดือนกรกฎาคม 2568 ก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินด้วยเช่นกัน วันนี้เงินเข้าแล้วนะคะสำหรับผู้พิการอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์ในการจ่ายเงิน คลิปนี้นาลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ